สวัสดีครับ เจอกับผมช่างพุทธนะครับ ก็ช่วงนี้จะรีวิวเรื่องงานท่อกันทุกวันนะครับ อ่ะคันนี้เป็น 1.9 Stealth นะครับ ตัวสูงนะครับ ก็ลูกค้านะครับ อันนี้ได้ติดตามมาจากช่องต๊อกต๊อกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมา ให้ช่างพุทธจัดการนะครับ เรื่องระบบท่อให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้ใส่ท่ออะไรมานะครับ นี่นะครับ ก็ทรงรถหล่อเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ พี่เขาใส่เป็นท่อสแตนเลสมา นี่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งเส้นเลยนะครับอ่ะเรามาดู ก็นี่ครับ บางทีนะครับ เราใช้ไปนานเริ่มเบื่อๆแล้วนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังหนวกหูแล้วนะครับ เราก็อยากได้ feeling เงียบๆด้วย นุ่มด้วยวิ่งดีด้วยนะครับ แล้วก็แรงบิดมาดีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับ ท่อที่จะใส่เป็นรูปทรงแบบไหน อันนี้มีพักเล็กมาหนึ่งใบนะครับ เลสทั้งเส้นเลย ก็จะใส่เป็นชุดนี้ อันนี้ของพี่เขามีมานะครับ อุปกรณ์ที่ขาดนิดหน่อยก็ผมก็หาให้ได้นะครับ นี่เป็นหม้อพักเดิมนะครับ เป็นชุดหม้อพักเดิมนะครับ เงียบๆ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์นะครับที่ ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้ผมก็จัดให้พี่เขาแค่300กว่าบาทเองนะครับ ชุดนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแคทโมนะครับ ของผมนะครับ ยิงตรงนะครับ นุ่มเงียบอัตราเร่งดีนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องตอนนี้นิดนึง ฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับ ก็จะให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนท่อนะครับ อยากจะแบบว่าขับนุ่มๆเงียบๆนะครับ ไม่อยากได้เสียงดังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเหยียบให้ฟังกัน เนี่ยครับ เสียงก็จะลั่นๆประมาณนี้นะครับฟังเดินเบาหน้ารถกันนิดนึง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะจัดการเอาชุดนี้นะครับ ไปประจำตำแหน่งนะครับ ที่รถ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็จัดการให้เนียนๆนะครับ เสียงเครื่องก็จะเงียบกว่าเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าท่อซิ่งกับท่อเดิมใส่แคทโมเนี่ย คือส่งเสียงเนี่ยของชุดท่อไอเสียเนี่ย เราจะฟังรู้เลยว่ามันเงียบขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าห้องเครื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะครับ จะเงียบขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดู นี่ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราเหยียบให้ฟังกันนิดนึงนะครับ นุ่มเงียบนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นสูตรเดิมเนี่ยต้นกลางปลายมาครบแน่นอนนะครับ นี่นิ่งเงียบนะครับ นี่ชุดเดิมนะครับ ที่ถอดออก อันนี้ก็จะเป็นพักเล็ก ปลายท่อก็จะใสนะครับ โอเค ก็ฝาก ติดตามผลงานต่อไปนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะกลับใจนะครับเสียงดังใส่ท่อเสียงดังมาใส่ท่อซิ่งมาแล้วเริ่มแบบ ลั่นแล้วนะครับแล้วก็กำลังเครื่องมันตกหรือว่าต้นแรงบิดมันหายก็ลองมาใช้ท่อเดิมดูนะครับบวกกับแคทโมนะครับสูตรนี้วิ่งดีนะครับก็ต้นกลางปลายมาครบฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งผลงานจากร้าน phutshop นะครับสวัสดีครับ